สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดปอเปี๊ยะทอดค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราสิพามาผัดใส่กันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็สิมีหมูสับค่ะเฮามาบดเองนะคะพี่น้องใส่เครื่องบดแล้วก็เห็ดหูหนู แล้วก็วุ้นเส้น แล้วก็ถั่วงอกถั่วงอกนี้เพาะเองค่ะป้าเพิ่นเพาะไว้ให้นี่จ้ะ แล้วก็ผู้ลางคนก็สมัครแครอทเนาะค่ะ เอาแครอทผสมน้ำแต่ว่าพวกหนูสิบ่ใส่แครอทแครอทสิไว้กินดิบๆเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือผัดกันเลยค่ะ พี่น้อง เขาจะได้จักอันเขาก็ห่อไป ประมาณนี้ค่ะ ห่อเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ปอเปี๊ยะ เดี๋ยวเฮามาทอดกันเลยค่ะ เฮาก็จะทอดไฟกลางๆเด้อค่ะพี่น้อง อย่าทอดไฟแฮง เดี๋ยวแผ่นเกี๊ยวแผ่นปอเปี๊ยะนี่ค่ะ มันสิไหม้ ทอดไฟกลางๆจนกว่าจะเหลืองกรอบค่ะ เกือบไหม้พี่น้อง นี่ค่ะ ขนาดหนูเอาไฟกลางๆนึงเลยค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งไกลๆ อึ๊บ นี่ค่ะ แล้วละจ้าพี่น้อง ปอเปี๊ยะทอดค่ะ หน้าตาก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากเด้อค่ะ แต่ว่ามันสิยุ่งยากแต่ตอนเตรียมอุปกรณ์ ตอนห่อ ตอนหยังอะค่ะพี่น้อง แต่ว่าหลักๆหนูก็ว่าบ่ยากค่ะ เฮ็ดแป๊บเดียวปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บก็แล้วค่ะ นี่ค่ะ ไส้มันเคล็ดลับนี่ค่ะ บ่ต้องเฮ็ดเค็มค่ะพี่น้อง บ่ต้องเอาเค็มหลาย เพราะว่ามันสิมีน้ำจิ้มค่ะ นี่จ้ะ ทอดอาจสิสีสันบ่ค่อยสวยงามปานใดเด้อค่ะ นี่ค่ะ มันก็สิมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหนูนี่สิเฮ็ดสองแบบ แบบหนึ่งนี่สิตำพริกใส่ค่ะ พริกกระเทียมใส่ แล้วก็เคี่ยวใส่น้ำอังจาดค่ะ นี่ค่ะ บางคนเพิ่นก็กินเผ็ดแน่ เอาพริกชี้ฟ้าเด้อค่ะพี่น้อง แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำอำจาด ที่เฮากินกับหมูสะเต๊ะกับหยังซี้ก็ได้ค่ะ เพิ่นก็สามารถใส่แครอท นี่ค่ะ ใส่แครอท ใส่หัวไชเท้า ฝอยที่หนูลวกแล้วค่ะ เอ้ย ที่หนูฝอยเฮ็ดสไลด์ไว้ค่ะ แล้วก็จะมีผักชีใบเลื่อย หรือผักหอมเปรย์บ้านเฮา อุ้ยแมงวันค่ะ หรือผักหอมเปรย์บ้านเฮาค่ะ นี่จ้ะ แบบนี้ แล้วก็จะมีผักโหระพาขาว นี่ค่ะ บางคนก็สิว่าคือผักอีตู่แท้ นี่ค่ะ บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง โหระพาขาว มันสิบ่แหลบ่ม่วง ก็สิมีแตงกวาค่ะ นี่ล่ะจ้า แล้วๆ ทั้งวิธีทำ ทั้งวิธีห่อ แล้วก็ทอดค่ะ ปอเปี๊ยะทอด มาจ้า มากินด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ